สวัสดีนะครับผมจากพรมรถยนต์ Differ Car Option นะครับพบกับดิวนะครับวันนี้ติดตั้งนอกสถานที่อีกแล้วนะครับวันนี้มาดูในส่วนของรถตู้กันบ้างนะครับ Commuter ช่วงนี้คือลูกค้าถามกันมาเยอะนะฮะวันนี้ก็เลยมาติดตั้งให้ดูนะครับขออนุญาตลูกค้ารีวิวนิดนึงนะครับอันนี้เป็นในส่วนของ พรมงาน QJ นะครับเป็นตัว VIP สีครีมนะครับสีเบจตัวนี้ก็คือดูตัวสีเบจนะครับสีเนี่ยค่อนข้างเข้ากับเบาะเลย นะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยมีเสริมในส่วนของตัวใยไวนิลตัวนี้ด้วย ตัวใยตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับก็คลิปรอบเป็นตัวสีเบจเหมือนกันนะครับก็สวยงามนะครับก็อันนี้ติดตั้งก็คือได้ ดูเรียบร้อยขึ้นหรูขึ้นนะครับแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมมาดู นะครับรถตู้เนี่ยมันจะมีแค่ส่วนด้านหน้านะครับ แล้วก็อีกคันนึงนะเดี๋ยวให้ดูด้าน ข้างนี้ก่อนนะครับข้างนี้ก็คือถ้าเป็นตัวใยเนี่ยของรถตู้เนี่ยจะเป็นเต็มแผ่นนะครับยาวอย่างนี้เลยนะครับสุดอย่างนี้เลยนะครับจะเป็นเต็มอย่างนี้เลยนะครับก็ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับไม่พอนะครับวันนี้ลูกค้า มาทั้งทีลูกค้าบอกว่างั้นติดอีกคันหนึ่งไปเลยนะครับตัวนี้ Camry นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเอาเป็นด้านคนขับก่อนละกันนะครับ ที่แสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับพอดีอยู่ในโรงจอดรถลูกค้านะครับ Camry ตัวนี้นะครับ เลือกในส่วนของพรมนะครับ QJ เหมือนกันนะครับเป็นตัว VIP ดำได้ครีมนะครับแล้วก็เสริมตัวใยไวนิลเทาดำเหมือนกันนะครับตัว Camry เนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับขอบเนี่ยยกขึ้นสุดเลยนะครับสูงเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ยกขอบหมดนะครับด้านข้างทั้งหมดนะครับมาดูในส่วนของด้านหลัง คนนั่ง นะครับผู้โดยสารด้านหลัง นี่เป็นไงฮะสวยงามนะครับก็คือใส่แล้วเนี่ยก็ช่วยในเรื่องการทำความสะอาดได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าตัวพรมเนี่ย ยกขอบด้านข้างนะครับแล้วก็ ปิดในส่วนของตัวตรงนี้นะครับใต้ตรงนี้เราก็ปิดนะครับใต้ตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นมาคือไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยใส่แล้วแบบ เป็นรอยนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ไม่ต้องเลยนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว รุ่นคันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็มีไปติดตั้งอีกหลายคันเลยวันนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าสะดวกก็จะเก็บภาพมาให้นะครับวันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับไม่เป็นไรเรามีพลังใบสู้แดดนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากได้พรมรถยนต์นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ายังไม่ได้คุยกับเรานะครับผมฝากไว้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ